เป็นฝั่งบุกเอ้ยฝั่งกันเหรอฝั่งกันเหรอ
เออฝั่งการ
โอ้มาเลยพวกเหี้ยกูจะสอยหัวพวกมึงเอง
แม่งเอ้ยแนวหน้าเลยกู
กูชอบ sound effect ที่แบบเวลาเราเกิดแล้วแม่งวิ่งอะแล้วร้องเฮกันอะเอ้ย
<laughs>
top 10 snipe ลากหัวคมๆติดชื่อกูแล้วหนึ่ง
บุกไม่ได้พวกมึงก็ยังจะบุกเข้าไปอีกเนาะเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายป้องกันก็คิดง่ายๆแค่ว่า ฆ่าพวกมันให้หมดใช่ไหม หมดโควต้าไปเลย
ใช่ ทำยังไงก็ได้พวกแม่งบุกขึ้นมายากที่สุดอะ เพราะเรามีให้กัน ตั้งสี่ site ห้า
อุ้ยอะไรวะนั่นน่ะ
site ใครเขาโดนยิงขาตายวะไอ้เหี้ย เออรักเพื่อนนั่นไงไอ้เหี้ยกูเห็นคนรักเพื่อนแล้วหนึ่ง
Surprise, motherfucker.
<laughs> ปีนขึ้นมาอย่างงี้เหรอ โอ้ยระเบิด
ไอ้พวกรักเพื่อนแบบกูชอบไอ้พวกรักเพื่อนแบบว่าเพื่อนเพื่อนนอนตายกลางสนามรบแล้วแม่งชุบเลยอะ
อ๋อ
ไม่มี smoke อะไรทั้งสิ้นนั่นอะ
กูว่านะไม่น่าเรียกว่ารักเพื่อนนะน่าเรียกว่าทำเวรทำกรรมให้เพื่อนนะ
แล้วไม่มันก็ไม่ได้ชุบไงมันก็โดนสอยกลางอากาศมันก็กำลังชุบอยู่ก็โดนเป่าหัวเลย
โอ้
มีคนหลุดเข้ามามีคนหลุดเข้ามาทุกคน
ไล่อยู่ไล่อยู่
มีคนหลุดเข้ามา โอ้ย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 หลังขาดหลังขาด
โอ้ยหลังเข้ากู <laughs>
ล้มปุ๊บชุบเลยนะครับ
อ่าอ่าหัวกู
ล้มปุ๊บชุบได้นะครับล้มปุ๊บชุบเลยนะครับตอนนี้โปรโมชั่น
โผล่หัวขึ้นมาโผล่หัวขึ้นมา โผล่หัวขึ้นมา โอเค
โปรโมชั่นล้มปุ๊บชุบทันทีนะครับตอนนี้
เอ้ยมันอยู่ด้านหน้าบังเกอร์กูเลยเนี่ย ไม่ต้องมี snipe ก็ได้วะระยะประมาณนี้กูใช้นี้ได้อยู่ สวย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  <laughs> เออขอถามคำถามโง่ๆเลยนะมีดเกมนี้เป็นยังไง
ทีเดียวตาย
สวย
แต่ถ้ามึงคิดว่ามึงเข้าไปถึงตัวมันได้นะ
ได้
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง เหี้ยเข้ามาดิเออนั่นแหละ
เสร็จแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเราC2โดนยึดไม่มีใครไปช่วยเลยเหรอ
หมดแต่ป้องกัน C1 อยู่นี่ไง
เออป้องกันไปกูเข้า C2 C2 เหงาแล้ว
ระเบิด2ลูกคืออะไร
คือมันจะไล่มึงออกจากไซต์
โอ้ยแล้วมีระเบิดควันไปละ มาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว โอ้ย
ยังเข้าไม่เยอะยังเข้าไม่เยอะ มันอยู่รอบๆกำแพงมึงอะกูยิงโคบให้อยู่
ได้มันไต่กำแพงกูอยู่เนี่ยโอ้โห RPG ลวงไปหมดเลยเว้ยทีมกู ว้าย <laughs> ระเบิด
หลุดมาได้ยังไงตัวหนึ่ง
<laughs> มันมีสไนอยู่ข้างบนตึกนั่นน่ะ
เออถ้าสไนมันสว่างได้หรอก
อีก4ตัวอีก3เอาจบสวยๆมีไปเชือดแม่ง
สอง หนึ่ง
ไม่ทัน
เอากูยิงตัวที่สองไป
<laughs> โอเค แต่รู้สึกว่าเล่นไปเรื่อยฝี ก็เริ่มเข้ามือขึ้นนะ
ก็ไม่ได้เล่นนะก็อย่างนั้น
เออ เอ้ยคะแนนไล่ขึ้นมาหน่อยนึงเว้ย
200